เราต้องเล่นด่านนี้แหละไม่งั้นเราไปเล่น
เอาจอมานี่จอมานี่จอมานี่เอาจอลง
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยมีคนมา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 
เอานี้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 
พี่เจอมาพี่เจอมาอ้า
เฮ้ย
พี่เจอมาแล้วพี่เจอ
เฮ้ยใครรอจออ่ะ
พี่เจอครับพี่ป๋าโจจริงตอนพี่เจอมันมาแล้วพี่เจอมันมา
ปกป้องน้องไว้
เฮ้ย
เฮ้ยมันโดนจริง
ขวามาขวามา
เฮ้ยเราจะ
หัวหัว
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
ตาย พี่เจอพี่เจอจะตาย
ไปไปกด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 เริ่มเริ่มเริ่ม
กดจีอัดตัวไอ้เบิ้มมึงไม่กดไอ้เบิ้ม
จอ
เออ
โอ้ยสตรีมอยู่
เดี๋ยวเบิ้มโดดเลย
หมดวาร์ป
เอาไปเบิ้มโดดไหนอะโดดไหนอะ
ได้หมดเลย
ไอ้เบิ้มโดดอะดีแล้วถ้าตายหมดขอโทษไอ้เบิ้มไปเลย
โดดหมดเลยว่าเบิ้ม
ดูมันดีพี่โจพี่โจเคลียร์กับมันเรื่องนั้นเลยเรื่องที่เบิ้มบอกอะ
นั่นแหละวะ
ที่จอยบอกป๋าโจขี้งกนั่นอะ
ใช่เหรอ
ใช่
พี่ป๋าโจไอ้เบิ้มมันโกง
อ๋อ
ดูดิมันโลกดูมันโลกดูมันโลกดิ
มามาเจ้าเจ้าไม่เคยพูดพี่ป๋าโจเลยเจ้าพูดแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลยพี่ป๋าโจอ่ะ
เอ้ยไม่ต้องโลก
ใช่ป่ะจอร์ด
นะครับไอ้เบิ้มมันเด็กเลี้ยงเกะอ่ะ
แล้วจอร์ดเด็กเลี้ยงอะไร
จะมีตังค์เยอะจอจอบเลี้ยงสาว ใครโดนจริง
เอ้ยไม่มี เอาเพื่อน
ผมไม่มีปืนเลย
อ่า
อ่า
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
มันมีปืนเลย
จอน้องรักไอ้จ๊อด
อ่ะ อ่ะ
โอ้ทำแบบนี้กับพี่เจิดได้ยังไงอะ
ว่าจอร์ดโทรเกมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปตามนี่เปล่าวะ
ไอ้จอร์ดไม่ยอมมาชูมาเมื่อกี้
มันดีดูมันดีดูมันดี
โอ้โหอยู่ใกล้ๆเลยแต่ไม่มา
มาไป
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างจะหนึ่งจะหนึ่งจะหนึ่ง
อยู่บนนี้บนนี้
อยู่ในห้องอยู่ในห้องอยู่ในห้อง
เอาไม่ใช่เหรอ
จับไปเลยจับไปเลยเย
อ่ะแล้ว
้
ไอ้จอร์ดโทรเกมไม่ช่วยบักเจิดอ่ะ
พี่เจอตาขอโทษครับ
เอาใหม่จอร์ดไม่ช่วยอ่ะ
ดูมันดีดูมันดีมันดีใส่แบบนี้ไหนจอยอะเออ
ก็มันยิงอยู่ดอทจุบไม่ได้อ่ะ
ดูมันดิ
เดี๋ยวนี้หาผู้กดแน่ไอ้จอร์ด
แบบนี้แหละครับ
น่าจะ
อ่าไม่มีพี่เจิดไม่มีใครแย่งคิวเลยว่ะ <laughs> ไม่มีคนในบ้านนี่จ้ะนี่แหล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 ะ
<laughs>
นี่แหละนี่แหละเอาที่กับตาย
โอ้
ไอ้จอร์ดสามตัวจอร์ดสามตัวสามตัว
บอกลา
โอ้มาจอร์ด
โอ้
โอ้จอร์ด
ยโอ้จอร์ดไม่ช่วยเพื่อนอ่ะจอร์ดไม่ช่วยเพื่อนอ่ะจอร์ด
ไอ้เบิ้ม ไอ้เบิ้ม
ไอ้จอร์ดขวามือจอร์ดขวามือจอร์ด
ช่วยเพื่อนอ่ะจอร์ด โอ้จอร์ดดูดิจอร์ดเฮ้ยจอร์ด
ถูกต้อง
ไอ้จอยมึงไม่เห็นมันเหรอ
ไม่เห็น
เอาไปแล้ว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 
มา
โอ้ยจอย
พามา
โอ้โคตรบื้อเลยจอร์ดบื้อว่ะ
จอร์ดมันโดเกมว่ะ
อ่า
ไอ้จอร์ดมันไม่เห็นจริงเหรอวะ
อารมณ์
ไอ้จอร์ดอะไรของมึงวะไอ้จอร์ด
ต้อง
ดูตัวนึงอ่ะไอ้จอยจะมันโลกแดกอย่างนี้วะ
โอ
ก็
้
ก็มีดมันนะ
มันยืนแรงปืนโง่ๆเลยไอ้จอยโง่กว่ามันอีกอ่ะ
ก็เป็นห่วงไอ้เบิ้มเบิ้มตายก็จะไปช่วยเบิ้มอ่ะ
มึงยืนแล้วมึงก็ยืนให้มันยิงได้ ยืนหลังก็ได้วะเพื่อนโอ้
ไอ้จอร์ดไม่น่ารักนะแต่จอร์ดเป็นโง่แต่จอร์ดเป็นโง่
ชมหรือเปล่าวะ
มาเรียกรอบปะ
อันนี้แก้แค้นแก้แค้น
แค่แขน
แก้แค้น
อ่า แน่ดีนะซ้อมกันมา
อย่าตายก่อนนะพี่เจิด
มึงก็ช่วยสิ
ได้เลยเดี๋ยวรอบนี้จะเป็นบริการให้
บริการหน้าเด็กอะ
ไม่แก้ด้วยเอาจริงไม่แก้ด้วยเอาจริงวะ ไอ้มีคนมีคน
ลองนึกภาพป๋าโจเป็นเด็กนี่จะจะขนาดไหนวะเด็กจะเด็กหน้าเด็กขนาดไหนวะอยากรู้จังเลย
มึงจ้างดิเบิ้มพี่บาโจเห็นแกเงินมึงจ้างเลย
เอาดูดิมันมัน
โอ้ยไอ้จอ
อะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
อะไรวะน่ะไอ้จอเลย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เพื่อนนั้นครับอ๋อ
พี่โจตัดสินเอาแล้วกันนะว่ามันเป็นคนยังไงนี่มันพูดต่อหน้าพี่ขนาดเนี้ยดูดิ
อ๋อ แล้วก็บอกว่าพี่บาโจชอบเงินไง
หน้ามันบอกหน้าเงิน
ไม่ใช่
โอ้เกินไปแล้วไอ้จอ
โคตรป่วยเลยดูมันดิ
มันพูดเลยมันเกิน
น่าดูดูเสียงต่ำหมดเกินไปว่าบางทีอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยดูด้วยดู
อ่าใครโดนใครโดนใครโดนพี่โจผมมาแล้วไป
ขโมยขโมยบ้านขโมยบ้านเร็ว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 
ไอ้ไอ้เบิ้มไอ้เบิ้มมึงขึ้นมาเร็ว
ไปช่วยเรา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 
มันยุบมันอยู่มันยุบมันอยู่มันยุบมันอยู่มันยุบเร็ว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 
มาแล้ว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 
อย่าไปตาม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 
อ๋อบักเบิ้ม
กูมาทำไมเนี่ย รักพี่โจนะจุ๊บจุ๊บ
โอ้เหรียญอะไรอ่ะ
โอ้
แม่งไปล็อกอินตอนไหนชอบเลย
มันคงคิดในใจอ่ะไอ้พวกโง่มาทีละตัว
อ่ากระสอบกู้โลกนะน้อง
ดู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 
ไอ้ลำ
พี่เจิด
จะแวบ
พี่เจิดน้อยพี่เจิด
โอ้
มันต้องบอกไอ้พวกโง่มาทีละตัว
เอาวันไหนครับ
เอ้ยมันมีโหมดตายเกิดด้วยนะลองเล่นดูป่ะ
เอาปะ
ตายเกิดแบบห้ามตายเกิดสองครั้งใคร
เออ
อันไหนอ่ะเบิ้ม
ฆ่าเยอะก็จะแบบบ้าคลั่งก็จะวิ่งไวบินได้
อ๋อตายเกิดนี่ไง
เอาดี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 
ไปไป
ดำดินอะไรอย่างเงี้ย
เอาดีเอาดีนะสนนั่นสนไม่เคยลอง คืออะไร
เฮ้ยมันมีมันมีตั้งปืนป้อมด้วยรู้เปล่าอ่ะมันตายเกิดนะอย่าลืมนะมันตายปุ๊บมันลงมาเกิดใหม่นะสองครั้ง
เอาเหรอ อย่างนี้ได้เท่าหารปาจิโกะได้เลยดิ
อย่างวะ
เอาหารปาจิโกะไง สู้มาสู้มา
มันน็อกยังอ่ะพี่เจิด
เรียบร้อย
ไอ้เจอขโมยปืนขโมยปืนก่อนโอ้ยขอโทษครับพี่เจอครับขอโทษครับ
หมด เฮ้ยเกิดอะไรเฮ้ย แตกขาพ่อเลยโอ้ยจอมันเกินไปว่ะ
ขอโทษครับพี่เจิดเปิดเรียกครับ
มันคิด ว้าวมันบินได้ด้วยอ่ะดูดิ
เอ้ยทำไมบินไม่ได้อ่ะ
ฮะ เฮ้ยมันบินได้ไงวะเบิ้ม
มีรองเท้ามันมีรองเท้าไอ้บื้อเอ้ยเฮ้ยมีคน
ไอ้เบิ้มมีคนไอ้เบิ้มมีคนไอ้เบิ้มมีคนนี่เนี่ย
ว้าไอ้บื้อไอ้บื้อไอ้บื้อ
มาละมาละ
ดูนี่ดูนี่จอดจอดดูนี่ดูนี่ดูนี่
อะไรวะ
อะไรอีกอะ
ว้าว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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เท่เหรอ
โอ้พี่บาโจถืออะไรอะแลมโบ้
โอ้ปืนร้อยนัดเหรอ
มีป้อมด้วยเหรอ
ใช่มีป้อมปืนด้วยเก็บมายิงดี
น็อก
โอ้โหมันยิงใครไม่รู้ฝั่งนู้น
สุดยอดพยาค่ะ
ไม่มันยิงคนฝั่งนั้นนะไม่ฝั่งนั้นมีคน
ถ้ามันยิงข้างล่างมีคน
อืมอะไร
แล้วมันจะจบยังไงอะ
มีคนขับรถมามีคนขับรถมาขับรถมา
ผมขับรถมาอย่างนี้เลยอ่ะ
นี่ ไง
เอาแล้ว ระวังมันเกิดใหม่ลงมาที่เดิมนะ
มันมาให้มันมา
หมดนี้ไม่เคยเล่นเลยอ่ะ
มันอยู่นะโอ้อยากบินบ้างว่ะขอเพิ่มขอ
เออ
ไปหาเก็บตามจบดีมันจะมี
ไม่ม
เออี
ไม่มีถ้ามันเอามานะไอ้เบื่อมันไม่เอามาก็ไม่มีดิ
เฮ้ยมีแล้วว่ะมีแล้วว่ะมีแล้วว่ะเบิ้มทำไงอ่ะ
ไม่บอกไม่บอกมันดีกว่า
อ่าพี่ป๋าโจเราไม่เป็น ไอ้เบิ้ม
เฮ้ยเหมือนกันโว้ย
พี่เจิดพี่เจิดทำเป็นหรือเปล่า
เฮ้ยทำไง
เฮ้ย พี่เจอทำตอนหน่อยเอ้าทำไงวะ
เราต้องเล่นด่านนี้แหละไม่งั้นเราไปเล่น
เอาจอมานี่เอาจอมานี่จอมานี่จอจอลง
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยมีคนมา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 
เอานี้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 
พี่เจอมาพี่เจอมาอ้า
เฮ้ย
พี่เจอมาแล้ว
เฮ้ย
พี่เจอ
เฮ้ยใครมาจอบอ่ะ
พี่เจอครับพี่ป๋าโจจริงตอนพี่เจอมันมาแล้วพี่เจอมันมา
ปกป้องเราไป
เฮ้ย
เฮ้ยมันโดนจริง
ขวามาขวามา
เฮ้ยเราจะ
หัวหัว
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
ตาย พี่เจอพี่เจอจะตายพี่เจอพี่เจอพี่เจอ
เห็นไหม ไม่ได้
สั่นแล้วนะสั่นงอกๆเลย
มันมาแล้วข้างหลังเรา
เออ
มันเกิดอีกแล้ว
เอ้ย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 มันอยู่ไหนวะ
นี่แหละ แตกมันแตกมันแตกมันแตก
พี่จอ พี่จอจุพี่จอจุพี่จอ
ดึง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 
สวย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 
จอไม่โง่แล้วเมื่อกี้โดนโง่ไปที
ไอ้ป้อมปืนไปไหนวะ
อะไรวะ เฮ้ยขึ้นยานได้ด้วยเหรอพี่เจอ
ใช่เหรอ
เฮ้ย
ปืนไม่ใช่ยาในบ้า
มันคืออะไรป้อมปืน
มันเหมือนยานเลยดูดิ
มีคนอยู่บนบ้านอีก
อ่า
อ้าวมันกลับมาที่เดิม
นี่ไงมันก็ตายอีกไงเวน
เรียบร้อยสวยไปไกลเลยว่ะ
อุ้ย เฮ้ยยิงแรงมากเลยเหรอ
ยิงเข้าหัวครับผมทะลุหำออกทางเล็บตีนอ่ะ
แรงแรง
<laughs>
น้ำน้ำไหมพี่น้ำไหม
ขิงดีกว่าตอนนี้ปวดระบมไปทั้งตัว
เหลือห้าคนแล้วพวกเรา
เฮ้ยนี่เดียว
พี่เจิดไปนวดเปล่า
เมื่อวานเบิ้มไปนวดในอ่างมา
ว่าให้เป็นไงเด็ดป่ะเบิ้ม
โอ้ยเหมามาห้าคนมาเพื่อน
เฮ้ย
ให้
ก็ไม่มีอะไรมากทำเล็บทำผมขัดตัวเอ้ยมึงคิดไปไหนกันวะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เบิ้มตัวต้องบินไม่ได้เลยมีรองเท้าแต่บินไม่ได้เนี่ยเหมือนกิ้งก่าได้พลอยเลย
ดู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 
เฮ้ยทำอย่างนี้ได้ด้วยว่ะเจิด
อ้าวยิงไง
ดูดูดู แซงเลยจ้า
โอ
เอาแบบที่กู้ก่อน
พี่เจอจอนน้อยจริงมันบินไม่ได้รถบินไม่ได้
อะไร มึงไม่มีปีกจะบินได้ไงบ้า
เฮ้ยมีคนโรงเรียน
เราอาจารย์เราเรียนของเราหนาอยู่ รอต่อดิ ไอ้บ้าเอ้ยดูว่าโรงเรียนข้างบน โอ้โหโอ้โหเสียงจุดประทัดที่ไหนเนี่ย
เอ้ยเอาไหมนี่
มา
โอ้
โรงเรียนของเราหนาอยู่พี่เจิดพี่เจิด
ไอ้เบิ้มบินมาดิเบิ้ม
เฮ้ยเจอละมันอยู่บนหลังคามันอยู่บนหลังคา
เฮ้ยเฮ้ยมี
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เฮ้ย
มันมีอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันคืออะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะพี่เจิดกดเหรอพี่เจิดกดเหรอ
วิ่งแล้วคืออะไรอ่ะ พี่กดอะไรยังไม่ได้กดอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่มันคืออะไรอ่ะ
มันคือความบ้าคลั่งของเราหรือเปล่า
มาลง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 
เฮ้ย
ยัง
ไม่ได้ไม่ได้
ยังไม่ลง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 ยังไม่
อ่
อ่าไม่ลง
ลงยังไม่ลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวบ้อมขึ้นไปหามัน
ไอ้เบิ้มกระโดดยังไงจะกระโดดมันก็ไม่
บ้อมไม่ลง
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
เป็น
สวย
อ้าไม่ถึงเฮ้ยมันคืออะไรเนี่ยมันคือบาเลียสันสกฤต
เฮ้ย
อะไรวะ
มันมีแต่บาลี
โอ้ไม่มีใครแก้ให้เลยเออพี่จอยไปหนึ่งคะแนน
<laughs> เอามามามาห้าสิบบาท
ไอ้จอร์ด ไอ้จอร์ดไอ้จอร์ดมันไม่รู้
สรุปสรุปไอ้เกาะนี้มันคืออะไรอ่ะ
เกาะ
มัน
เกาะล้าน
นั่นเลย โอ้นู่นนู่นนู่นอยู่ในบ้านนู้นเลย
เออ
ไหนบ้านไหน
หรือฟ้ากระแพง
คือคือแบบว่ามันยิงเรา
เบิ้ม
ทำไงนั่นไง
ยิงเราไม่แต ก
เอ้ยเฮ้ย
ตั้งเกาะพี่
เอา
ไปไปไป
เจตั้งเกาะ
ด้วย
ไปไปไป
เอ้ยเกาะไม่แตกเกาะไม่แตกไม่มันยิงไม่ได้
ปืนไฟฟ้า
ตอนนี้มันก็อ๋อมันป้องกันเราพันหกร้อย
ใช่
damage
อ้าว นายบอกไม่เข้าไง
เฮ้ยเราออกไปนอกหมอกดิเฮ้ยนอกหมอกก็ไม่แตก
นายบอกไม่เข้าไว้เบิ้ม
มานี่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 ผมจะบอกว่าใครอยู่ใต้วงผมอะคือแบบว่ามันจะวิ่งเร็ว
นี่ไง
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เว้ย
ใช่เหรอ
ใช่หรอสามสิบเปอร์เซ็นต์มันเร็วแค่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวมันนึง cooldown สองนาที
อ๋อ
เราสองนาทีก็ตายกับพอดีอ่ะ
ได้ ลองวิ่งลองวิ่งวิ่งวิ่งไงวิ่งไงใครมี unlock ก็ใช้ได้นะใช้คู่กันได้นะ
โอ้
โอ
ย
เร็ว้ปะเร็วปะ
ยูเซมโบปะเนี่ย
เร็วปะ
โอเค
อ่ะขวา
เฮ้ยขวา
มา
มือขวามืออย่ายิงอย่ายิงมันอย่ายิงมันเราใช้ก่อนเราใช้ก่อน
ขวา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 
เอ้ยปล่อยให้มันยิงปล่อยให้มันยิงเราอย่ายิงมันอย่ายิง
ได้
มีเกาะให้
เขา
ได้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 
มีเกาะให้มีเกาะให้มีเกาะ
มันไม่มีก่อด้วย
อย่ายิงเขาอย่ายิงเขาอย่ายิงเขา
เราไปยืนรวมๆกันปะ
เออเออไปยืน
ไป
ให้มันยิง
รวมๆกันให้มัน
ไปยืนไปยืนให้มันยิงให้มันยืนให้มันยิง
ไปดิไปดิไปดิมันอยู่ตรงไหนแล้ว
นี่ไง
ไม่เปิดละ
มันอยู่ตรงไหนแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
พี่เจต่อยมาก่อนดิพี่เจต่อยมาก่อนพี่
ไม่เปิดละ
มานี่มานี่มานี่
เจต่อยมาก่อนมาจะนี่ตรงนี้ตรงนี้ที่จอด
ยืนยืนเรียงสี่คนนะมันยิง
ได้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 
เอาดิมายิงใคร
มันอยู่นะอยู่
เอาดิ
เลี้ยงยัง
อยู่บ้าน
เอาดิ
ไงอะ
เอาดิ
ดูมันจะยิงใคร
เออ
เอาดิเรียกใครเอาดิเรียกใคร
ยืนเรียงเลยยืนเรียงเลยยืนเรียงเลย
ยืนยืนยืนอะไรยืนอะไรยืนอะไร
ดูมันจะยิงใคร
อ่า อ่าอ่าอ่า
เอ้ยเอ้
เฮ้ย
พี่โจอ่ะ
ยเอ้ยมันยิงกูอ่ะ มันยิงกูเอาไว้มันยิงกู
เดี๋ยวมันใต้วงนี่ดิเอาสิวะ
เปลี่ยนคนไหมเปลี่ยนคนไหมเปลี่ยนคนไหมมันเล็งหัวกูมันเล็งหัว
ยิงไปเข้า
เดินสลับเดินสลับเดินสลับ
นั่นนั่นโบย่าเดี๋ยวมีท่าโบย่าเปล่าเร็วๆดิลง
เฮ้ยเต้นได้ด้วยเนี่ยเนี่ย ไอ้มันมาแล้วว่ะมันจะหน้าเลยว่ะ
เออ
เออมันยิงแล้วว่ะมันเหนื่อยแล้ว
เออมันเข้าวงมันเข้าวงมันเข้าวง
มันลงไปแล้ว
<laughs> ไปรอได้วงไปรอได้วง
เดินสลับเดินสลับกันดูให้มันยิงใคร
นี่นี่ เอ้ยเปิดเปิดเกาะดิเปิดเกาะดิเปิดเกาะอยู่ด้วยกันแล้วเปิดเกาะ
ตรงกลางตรงกลาง เจ็บมา
เอาอยู่ไหนอ่ะ
เออมานี่
เอ้ยเดี๋ยวก้าวว่ะเอ้ย
เปิดเกาะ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 เออ
อ่า
อ่
ได้หรอได้หร
เออ
า
อ
อ่ะ ด้วยอ่ะมันเข้ามาว่ะ
ได้หรอได้หรอ อ้าว
อ้าวบังคับมายิงข้างในได้ป่ะ
อืม
อืม
อ่า ดูมันยิงใครวะเออ
โอเค
โอ้ยิงก็ไม่โดน
มันยิงไปไหนวะ
เฮ้ย มายิงไม่ได้
มันยิงไปไหนวะเอา
โคตรเท่เลยดิ
มันมีเกาะเอ้ยมันต้องยิงมันมันต้องยิงไก่นี่คนเดียวเลยวะ
มันน่าจะตายก่อนเราวะแต่เราดูนะ
ไม่มันใช่ไอหัวขาวๆเนี่ยหรือเปล่า
วงมาวงมา วงมา
เราไม่ยิงนะ
ก็ไม่ได้ยิงหมดวะเนี่ยวันเนี้ย
ได้โอ้ก่อโคตรเยอะมายิงกันวันหนึ่งอะ
หายแล้ววงจบแล้วอ่ะ
เราไม่ต้องยิงนะเราไม่ต้องทำเขาเอ้า
อ้าว
ได้แล้ว
เขา
ลอย
มันมองหน้า
ยิงอัดตัวเองเหรอ
แกเลยเบ้าหน้ามันไปยิง
บัตรวันเอ้ยบัตรวันพันแมป
ไปออกไปออกไปข้าจะโดดให้ดูออกไปออกไปพี่จาดู
กระโดด
เฮ้ย
ไอ้จ๊อดไอ้จ๊อดโดดไม่เป็น
ดูข้างข้างวงข้างวงอากาศข้างวงกลางอากาศ
กระโดดยังไง โอ้ตั้งแต่จบเกมกระโดดไม่ได้ว่ะ
ได้ ได้มาตั้งแต่ต้นเกมแต่ไม่ได้โดดอ่ะ
กระโดดกระโดดไม่เป็น
โอเคเจอกันบักเจิดบักเบิ้มบักจ๊อดเจอกั
เนื้อจริง
โอเค
น
ได้เลยบักโจ
โอเคครับเอาบักโจ
ได้เลยโจหำเล็ก
เจอกันเจอกัน